สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาพบกับเกี้ยวอีกเช่นเคยนะครับกับการอัปเดตรถยนต์เข้าใหม่ของทางช่องกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับครั้งนี้เนี่ยเอาใจคนรักครอบครัวแล้วกันนะครับถือว่าเป็นรถยนต์ ที่เป็นอเนกประสงค์รถครอบครัวขนาดใหญ่เลยนะฮะจุดเด่นของเขาคือห้องโดยสารใหญ่โตมากๆนะครับและเป็นแบรนด์ที่เป็นแมสที่สุดแล้วนะครับ ไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยนะครับเทียบระดับโลกเลยนะครับนี่ก็คือแบรนด์โตโยต้านั่นเองนะครับสำหรับรุ่นนี้จะเป็น Toyota HARRIER รุ่น สองสี่ศูนย์ จี ครับ รถเนี่ยปี สองพันแปด ครับ ราคาเนี่ยถูกมากๆครับ เพียงแค่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองครับ ไปดูรายละเอียดความน่าสนใจของรถยนต์รุ่นนี้กันครับ สำหรับรายละเอียดและความน่าสนใจของรถยนต์ Toyota HARRIER สองสี่ศูนย์ จี คันนี้นะครับ ตัวนี้เป็น generation ที่สองนะครับ เป็น gen ที่ยังคงใช้ body และโครงสร้าง option หลาย ๆ อย่างเดียวกันกับ Lexus อาร์ เอส Gen สอง ครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย เปลี่ยนแค่โลโก้เท่านั้นเองครับ ไม่ว่าจะเป็นโลโก้ โตโยต้าบริเวณฝาท้ายรวมถึงโลโก้บริเวณกระจังหน้าครับ เดี๋ยวเราไปดูกันที่ห้องเครื่องยนต์กันก่อนเลยนะครับ รถยนต์ Toyota HARRIER คันนี้เนี่ยจะใช้เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาดความจุ สองพันสี่ร้อย ซีซีครับ ตัวนี้จะเป็นเครื่องของ Toyota นะครับ รหัสเครื่องเนี่ยถ้าจำไม่ผิด จะใช้รหัสเครื่องว่า สอง เอ แซด เอฟ อี ครับ เป็นแบบ วี วี ที ไอ แล้วนะฮะ เป็นเครื่องที่มีการใช้ร่วมกันในหลาย ๆ รถยนต์ของ Toyota มาก ๆ ครับ ไม่ว่าจะเป็น Toyota HARRIER ตัว Lexus เองก็ตามนะฮะ Camry รวมถึง Alphard Vellfire ใช้เครื่องตัวนี้หมด ฉะนั้นเนี่ยในเรื่องของการซ่อมบำรุงรักษาเครื่องยนต์ตัวนี้หาง่ายมาก ๆ ครับ หาไม่ยากเลยนะครับ เป็น mass สุด ๆ ตัวเครื่องเนี่ยเป็นเครื่องแบบวางหน้าแบบขับเคลื่อนล้อหน้านะครับ ตัวนี้จะเป็นขับเคลื่อนแบบสองล้อครับ แรงม้าของเครื่องยนต์บล็อกนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้าครับ ส่วนแรงบิดจะอยู่ที่ สองร้อย นิวตันครับ อัตราเร่งเนี่ยด้วยความที่เป็นรถปีค่อนข้างลึกและยังไม่ใช่เครื่องที่เป็นเทอร์โบนะครับ อาจจะอืดนิดนึงประมาณศูนย์ถึงร้อยนี่ประมาณ สิบ วินะฮะ ความเร็วสูงสุดน่าจะไปแตะที่ประมาณเกือบเกือบสองร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ ในด้านของ body รูปโฉมของตัวรถเนี่ยอย่างที่บอกครับ เป็น body เดียวกับ Lexus อาร์ เอ็กซ์ Generation ที่ สอง เปลี่ยนแปลงแค่กระจังหน้าและโลโก้เท่านั้นเองนะครับ ในส่วนของโลโก้ที่เป็น Toyota HARRIER เนี่ยจะใช้เป็นนกเหยี่ยวสีทองแปะอยู่บริเวณด้านหน้า ส่วนถ้าเป็น Lexus ก็จะเอาตา Lexus มาติดเท่านั้นเองครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยฮะ ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์ซีนอนแบบนี้เหมือนกันนะครับ มีไฟตัดหมอกอยู่บริเวณด้านล่าง แล้วก็กระจกมองมุมอับสำหรับผู้ขับขี่ครับลายแม็กจะเป็น ห้า ก้านแบบนี้นะฮะ แล้วก็มีโลโก้ Lexus แปะอยู่บริเวณด้านข้างของตัวล้อครับ อย่างที่บอกครับ และข้อดีข้อเด่นของ รถยนต์ Toyota HARRIER คันนี้สังเกตได้จาก ground clearance นะฮะ หรือว่าระยะความสูงจากพื้นเนี่ย จะสูงค่อนข้างเยอะครับทำให้ จะลุยน้ำลุยป่าลุยฝนเนี่ยยิ่งบ้านเราเนี่ยสำหรับใครที่ใช้งานในเมืองและช่วงนี้กรุงเทพมหานครฝนตกน้ำท่วมบ่อยๆครับ อันเนี้ยมีระยะ ระยะความเสี่ยงเนี่ยเผื่อไว้ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ เพราะตัวรถเนี่ยยกสูงค่อนข้างมากเลยมากกว่าพวก Mercedes-Benz กับ บี เอ็ม ดับเบิลยู นะฮะด้านบนเนี่ยจะเป็นหลังคาแก้วเดี๋ยวพาไปดูด้านในอีกทีหนึ่งนะครับ ในส่วนของไฟท้ายครับ Lexus กับ Harrier เนี่ยก็จะใช้ไฟท้ายบล็อกเดียวกันเป็นแบบนี้เลยนะครับ จุดเด่นเนี่ยแม้ว่าจะเป็นแบรนด์ Toyota นะครับแปะโลโก้ Toyota แต่คำว่า Harrier แปะท้ายเนี่ยมันบ่งบอกถึงความหรูหรามากขึ้นกว่า Toyota ธรรมดาครับ ฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครที่ซื้อคันนี้ไปเนี่ยได้รับความหรูหรามากกว่าชาวบ้านแน่นอนครับ ไม่ใช่ Toyota ธรรมดาครับ จะเป็นฝาท้ายแบบเปิดด้วยไฟฟ้านะฮะ ต้องเปิดจากกุญแจรีโมท มีกล้องส่องหลังให้นะครับ แต่ตัวนี้เซ็นเซอร์หน้าหลังจะไม่มีให้ครับ พื้นที่เก็บสัมภาระต้องบอกว่าเยอะมากๆ เหลือเฟือมากๆครับ เหลือเฟือเลยนะฮะ เก็บของได้เยอะมาก แผงปิดตรงนี้สามารถปิดคลุมได้ เบาะสามารถพับแยกได้ ถ้าเก็บของไม่พอนะครับ ถ้าเทียบกับพวกแบรนด์ Mercedes-Benz บี เอ็ม ดับเบิลยู เนี่ย คันนี้ถือว่าเก็บของได้เยอะพอๆกับ Fortuner เลยครับ และที่สำคัญ พื้นที่ระหว่างพื้นกับกันชนเนี่ยสูงมากๆครับทำให้มีระยะเผื่อของเวลาน้ำท่วมน้ำท่วมลุยน้ำเนี่ยเหลืออยู่เยอะ สบายอกสบายใจเวลาขับลุยน้ำครับ นี่ครับไฮไลท์ของรถยนต์คันนี้เนี่ยอยู่ที่ห้องโดยสารเลยนะครับ ห้องโดยสารเนี่ยเอาเรื่องการตกแต่งก่อนแล้วกันนะครับ แผงประตูเนี่ยจะหุ้มด้วยหนัง ผิวสัมผัสค่อนข้างดีนะครับ บ่งบอกได้ถึงความหรูหราขึ้นมาอีกระดับจากโตโยต้าปกติทั่วไปครับ มีการตกแต่งลายไม้ไม่แน่ใจว่าเป็นลายแบบวอลนัทหรือเปล่านะฮะ ภายในเนี่ยจะตกแต่งเป็นสีเบจครับ ภายนอกเป็นสีขาว match กันอย่างดูดี ลงตัวมากๆ ดูหรูหรามากๆนะครับ ระยะการเข้าออกเนี่ยก็ไม่ได้ถือว่าสูงจนเข้าออกลำบากนะครับ ถือว่ากำลังพอดีเลยสามารถก้าวขึ้นรถได้อย่างสะดวกสบายครับ และด้วยความที่ body ค่อนข้างใหญ่ครับทำให้เวลานั่งเนี่ยมีความสะดวกสบายมากมากๆครับตัวเบาะเองเนี่ยจะใช้เป็นเบาะผ้าทั้งหน้าและหลังนะครับข้อดีของผ้าอย่างที่เคยบอกไปฮะเวลาจอดตากแดดร้อนๆเนี่ยมานั่งปุ๊บไม่ร้อนไม่สะดุ้งครับไม่เหมือนหนังครับ เพดานเนี่ยโปร่งโล่งพอสมควรนะครับแล้วก็รุ่นนี้เนี่ยมีจุดเด่นตรงที่หลังคาเนี่ยจะเป็นแบบ panoramic นะฮะเป็นหลังคาแก้วนะครับช่วยทำให้พื้นที่ห้องโดยสารเนี่ยโปร่งโล่งแล้วแสดงได้ถึงความหรูหรามากกว่าโตโยต้าปกติครับช่องแอร์หลังก็มีให้ครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้าต่อเลยครับ เนี่ยเข้าออกสะดวกมากเลยครับ จุดด้านหน้าเนี่ยกระจกเป็นแบบอัตโนมัติหมดเลยนะครับ pattern จะเหมือนกับ Toyota Fortuner มากๆครับอันนี้ไม่แปลกนะฮะเพราะว่าผู้ผลิตเดียวกันครับ ชุดควบคุมโอ้โหนี่เหมือน Toyota Vigo เลยนะฮะชุดควบคุมกระจกมองข้างปรับจากตรงนี้ครับพวงมาลัยเนี่ยจะเป็นลายไม้หุ้มหนังด้านข้างบ่งบอกถึงความหรูหราสไตล์โตโยต้าครับเป็นแบบ multifunction ชุดควบคุมเครื่องเสียงส่วนหน้าจอมาตรวัดจะเป็นอนาล็อกนะฮะมีแยกอยู่สามจอด้วยกันนะครับเสียบกุญแจจากตรงนี้ไฟเลี้ยวจะอยู่ฝั่งฝั่งขวาซึ่งเป็นฝั่งปกติของรถยนต์ญี่ปุ่นนั่นเองนะครับเบาะเป็นปรับไฟฟ้าคู่หน้าครับ เดี๋ยวเคียวจะลองเข้าไปนั่งให้ดูนะฮะ ข้อดีของเขาเนี่ยก็คือความกว้างขวางสะดวกสบายครับ แล้วเบาะเนี่ยนุ่มมากๆผิวสัมผัสดีมากครับเดี๋ยวมาดูกันที่ภายในห้องโดยสารกันดีกว่าครับ เข้ามาดูภายในห้องโดยสารแล้วนะครับด้านซ้ายหลังพวงมาลัยเนี่ยก็เป็นก้านปัดน้ำฝนเหมือนกันกับโตโยต้าถ้าใครใช้โตโยต้าอยู่ใน pattern เดียวกันเลยนะครับหน้าจอมาตรวัดตรงกลางเป็นความเร็วนะฮะเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับความเร็วสูงสุดเนี่ยวัดรอบเนี่ยจะอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงถ้าขับจริงๆอาจจะไม่ถึงครับประมาณสักหนึ่งร้อยหกสิบได้ประมาณนั้นครับส่วนฝั่งซ้ายจะเป็นรอบของเครื่องยนต์ครับแล้วก็แอร์เนี่ย ดีไซน์เนี่ยถือว่าหรูหรานะครับเป็นแอร์แบบแนวแนวตั้งครับให้ทิศทางลมที่ค่อนข้างโอเคเลยและแอร์เนี่ยยังเย็นอยู่เลยนะครับหน้าจอด้านบนตรงนี้จะเป็นหน้าจอดิจิตอลสำหรับควบคุมระบบปรับอากาศสามารถแยกอุณหภูมิได้ด้วยนะครับส่วนหน้าจอ Multi Information Display เนี่ยจะเป็นหน้าจอแบบ Android แบบนี้ฮะเป็นของ Pioneer นะครับตรงนี้น่าจะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้เดี๋ยวถ้าใครซื้อไปเดี๋ยวลองมาเชื่อมต่อดูแล้วกันนะครับแต่ว่าน่าจะเชื่อมได้ครับเกียร์เนี่ยจะเป็นเกียร์อัตโนมัติแบบห้า speed ครับ จะเป็นเกียร์ออโต้แล้วนะฮะที่เหลือนี่จะเป็นพวกที่เก็บของนะครับ แล้วก็วัสดุตกแต่งลายไม้บริเวณคอนโซลกลาง ด้านบนเนี่ยจะเป็นที่เปิดปิดหลังคาแก้วนะฮะ อยู่ที่บริเวณด้านนี้นะด้านบนเนี่ยจะมองไปเห็นหลังคาที่เป็นแบบแก้วเลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดความน่าสนใจในด้านของราคาคันนี้กันครับ โอเคครับเคียวเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านหลังจากที่ชมรายละเอียดความน่าสนใจของรถยนต์ Toyota HARRIER สองสี่ศูนย์ จี คันนี้แล้วเนี่ย หลาย ๆ ท่านคงชื่นชอบและอยากจะได้อยากจะครอบครองแล้วใช่ไหมครับ อย่างที่บอกครับ รถยนต์ Toyota HARRIER คันนี้ สองสี่ศูนย์ จี เป็นรถปี สองพันแปด ครับ เลขไมล์เนี่ยเพียงแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสี่สิบแปด กิโลเมตร เท่านั้นเองนะครับ อย่างที่บอกครับ ราคาขายเนี่ยถูกมากๆครับ ขายเพียงแค่ หกแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเอง เฉพาะช่องทาง No Name เท่านั้นนะครับ ภายนอกตัวรถเป็นสีขาวครับ ภายในเนี่ยจะเป็นเบาะผ้าสีเบจนะครับ อย่ารอช้านะครับสำหรับใครที่สนใจ อยากจะได้รถยนต์ Toyota Premium คันนี้เอาไว้ครอบครองนะครับ สามารถโทรติดต่อสอบถามขอรับรายละเอียดเพิ่มเติม หรือนัดดูรถตัวจริง ได้ตามช่องทางต่างๆ ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะครับ เบอร์โทรศัพท์มือถือครับ ศูนย์ หก หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า หก สอง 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 ครับ หรือจะติดต่อพวกเราผ่านไลน์แอดก็ได้นะครับ พิมพ์ at sign แล้วพิมพ์ KNOWNAME ครับ หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอของท่านนะตอนนี้ก็สามารถทำได้นะครับ และอย่าลืมนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีรถยนต์อยากจะขาย สามารถติดต่อสอบถามพร้อมทั้งส่งรายละเอียดรถยนต์ของท่านมาตามช่องทางต่างๆ ที่ขึ้นอยู่บริเวณหน้าจอตรงนี้ได้เลยครับ และอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์กดติดตามช่อง KNOWNAME เป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาว KNOWNAME ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้เคี้ยวและช่อง KNOWNAME ต้องขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้ามาดูกันว่าเคี้ยวและช่อง KNOWNAME จะนำรถรุ่นไหนมารีวิวให้ทุกท่านได้ชมกันอีกแล้วพบกันครับ สวัสดีครับ